วันนี้มาแล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปสู่ในช่วงนี้ฮะ you know what เอ้ยไม่ใช่ you ask I answer.
You ask, I answer.
Oh yeah.
ถามมาก็ตอบไป
โอเค you ask I answer คลิปนี้นะครับ มีคำถามมาจาก Reden Ahmed. Thank you for จะบ้าอะไร kitchen มันคือครัว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตลกละ ตลกละ โอเค thank you for your question คุณงามอ่ะเล่นมุกปะเนี่ย kitchen มันครัว ไม่ใช่cat ก็คือในภาษาอังกฤษคำถามถามมาว่ามีแบบว่าแมวเนี่ยมีการเรียกแยกเพศหรือเปล่าเหมือนกับไก่ อ่ะ งั้นไปที่ไก่ก่อนละกัน ไก่เนี่ยมันก็คือว่าถ้าเกิดเป็นไก่ มันจะมีไก่เป็นกับไก่ตายด้วยนะ ถ้าเกิดว่าไก่เป็นๆก็คือเราจะว่าไก่ตัวผู้กับไก่ตัวเมีย ส่วนที่ไก่ตายแล้วเราไม่สนใจว่าตัวผู้หรือตัวเมีย เรากินอย่างเดียวเลยชาเรากินอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะอ่ะก็คือไก่ตัวผู้ เดี๋ยวก่อน ส่วนใหญ่คนจะรู้จักไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียก็คือคำว่า นี่ครับ hen ไก่ตัวเมียคือ hen แต่ถ้าไก่ตัวผู้ก็คือ เดี๋ยวดิไปใจเย็นเดี๋ยวค่อยไปเทนนิส ไก่ตัวผู้ก็คือrooster ไก่ตัวผู้คือ นี่นี่ตัวนี้ ไก่ตัวผู้ rooster ถ้าเกิดไก่ตัวเมียคือ hen แต่ไก่ที่เสียชีวิตแล้ว ไก่ที่กลายเป็นอาหารของพวกเราก็คือดานานานคือ chicken คือ chicken นั่นเองนะฮะ อ่ะ ไก่ตัวผู้นะครับ rooster ไก่ตัวเมีย ไก่แม่ไก่อะแม่ไก่ คือ hen แล้วก็ไก่ที่เป็นอาหารที่เรากินกันก็คือ chicken ส่วน fried chicken ไม่ใช่ chicken fried fried chicken ส่วนแมวเนี่ยแมวแมวแมวเนี่ยเท่าที่ทราบนะตอนนี้นะครับ ใครทราบก็ช่วยบอกด้วยเท่าที่ทราบคือมันไม่มีการแยกเพศ แต่มันมีแค่ส่วนสัตว์บางชนิดเนี่ยมันมีแค่ตัวที่เจริญพันธุ์เต็มตัวเขาเรียกว่าอะไรเจริญพันธุ์เต็มวัยอะไรเงี้ยกับที่เป็นตัวอ่อนๆหรือว่าเป็นลูกแมวลูกอะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างเช่นแมวก็คือถ้าเกิดเป็นแมวเต็มแมวตัวธรรมดาตัวโตแล้วอ่ะก็คือเป็น cat แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกแมวเอ้ยเออถูกแล้วถ้าเป็นลูกแมวเขาจะเรียกว่า kitty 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 อ่ะย้อนกลับไปนิดนึงลูกเจี๊ยบถามว่าลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบคือ chick ลูกเจี๊ยบคือตัวนี้นะครับ คือ chick chick เฉยๆ chick เอ๊ะมี k ปะเดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจมี k ปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คิดว่าไม่มีนะ ไม่ใช่ เออมีว่ะ มี แต่มันเป็นลูกนกมากกว่า A baby bird มันโอ้ young chicken โอ้ใช่ใช่มีเคมีเคมีมีมีโอเค ถ้าเป็นลูกเจี๊ยบก็คือลูกแมวก็คือ <coughs> อย่ากลัวนะฮะ ถามดีๆ chick ก็คือ chick ลูกแมวคือลูกแมวครับแค่นั้นอ้าวไม่ลูกแมวไหนโอ้ลูกไก่เว้ย คือลูกไก่ฮะ คือลูกไก่ ไม่ได้แยกเพศครับ ไม่ได้แยกเป็นอันนี้เท่าที่รู้คือไม่มีแยกนะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะไม่จบ แมวก็คือธรรมดาคือ cat ถ้าเป็นลูกแมวคือ kitty kitty นะครับ เป็นลูกแมว แต่ถ้าเกิดเป็นหมาล่ะ หมาคือ dog ออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ dog แต่ว่าตัว G เนี่ยมันจะเป็นเสียงหนักๆ เสียงลากๆ ยาวๆ dog dog แต่ถ้าเป็นลูกหมา เสียงจะน่ารักใช่คืออ๋อเขียนผิด คือ puppy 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 คือลูกหมาตัวเล็กๆอะไรเงี้ย ลูกหมาเพิ่งคลอดอะไรเงี้ยฮะ puppy นะครับ puppy ส่วนที่เหลือเนี่ย เราไปหาดูมีอยู่ครั้งนึงเคยเรียนรู้เรื่องแบบนี้แต่ไม่เคยจำเพราะว่าไม่เคยคิดว่าในชีวิตจริงจะใช้อะไรมากมายขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้สนใจจะจำแต่ว่าถ้าจำได้ก็ดีครับ ถือว่าเป็นกำไรนะฮะอ่ะทบทวนอีกนิดนึง ถ้าเป็นไก่ตัวผู้คือ rooster นะครับ ไก่ตัวผู้คือ rooster ถ้าเป็นแม่ไก่คือ hen ถ้าเป็นไก่ที่ตายแล้วที่เป็นอาหารคือ chicken ถ้าเป็นลูกไก่ที่แบบยังมีชีวิตอยู่เป็นลูกไก่คือ chick นะครับ ถ้าเป็นแมวตัวที่โตเจริญเต็มวัยแล้วคือ dog แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกเอ้ยเฮ้ยไม่ใช่พูดแบบเอ้ย cat ทางนี้ ถ้าเกิดเป็นแมวที่โตเจริญเต็มวัยแล้วก็คือเป็น cat แต่ถ้าเป็นลูกแมวคือ kitty ก็คือเหมือนคิตตี้อ่ะคิตตี้อ่ะนั่นแหละคือลูกแมว kitty แต่ถ้าเป็นหมาสุนัขเนี่ยคือตัวเต็มวัยคือ dog เฮ้ยอยู่ไหนนี่ dog แต่ถ้าเป็นลูกหมาคือ puppy ตัวใหญ่ๆคือ dog ที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะ นี่คือคร่าวๆ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองค้นหากันดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ลองเอามาแบ่งปันกันด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากจะให้บอกนี่ก็อาจจะบอกแหละแต่ว่าไม่อยากจะบอกอะไรที่แบบว่าเป็นละเอียดจนเกินไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะจำไม่ได้แล้วก็เพราะว่าเราไม่ได้คลุกคลีอยู่กับสัตว์เหล่านั้นในชีวิตประจำวันนะฮะเอาเป็นว่า however you can speak English อีเลดี้เดี๋ยวกลับมาในแป๊บหนึง Okay, so and this is the section of you asked I answer นี่ก็คือว่าในช่วงของถามมาต่อไปนะครับ มีคำถามอะไรก็ลองถามมาดูฮะ ก็ส่งอีเมลหรือว่า Facebook หรืออะไรก็ได้นะครับ เริ่มต้นค้นหาได้ที่นี่ฮะ ที่ www.kpbl.webs.com นั่นเองนะครับ ที่เว็บไซต์อันนี้ ปิดช่วงนี้ก่อนดีกว่า you ask I answer.